ว้าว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 ว้วเย,ออย้าว้วว้าวว n าวว้าวว้าวว้าววาวว้าว ตา,าถ่ายกกนนด,ด้วยเหรอฮึไปจ่ายยากินปด้ีทำไมไปอยู่ตรงนี้อ่ะมีตงเดียวด้วยปุ้กจีรู้ไหมใบไม้เนี่ยเป็นต้นกำเน,นิดของระดาษทิชชู่นะรู้เปล่าเฮ้ทำไมอ่ะจ่ายเพราะอะไรนั่นเหรอเพราะคนสบายก่อนเนี่ยใช้ใบไม้เนี่ย มามีมาแล้วเด็กๆมัมีมาแล้วซื่อขนมให้ด้วยมามมีมาแล้วเหรอนี่มัมีมีเยลลี่ลูกตาที่พี่ใจอยากกินมาฝากด้วยหูมืมไปซื้อมาจากที่ไหนมาครับหายากนะนี่ใช่ๆธใช่ ว้าวไปเราะกินในบ้านกันลูกเหรอโอเคว้าวอาหารหมาทำไรอะใจ๋าโมมี่บอกว่าคือยันนี่ลูกตาบ่ะแต่ว่าหาไม่เจอเลยหาดีรืยยังใจอาจจะหล่นตอนเทียวมาก็ได้ใช่ปล่าก็เป็นใบได้ไปพี่เจมมาช่วยกัน กินปะไม่มีเลยจ้ะอืมนั่นยังพี่เจรหรือว่ามีไม่ได้ซื้อาป้ะขึ้นบ้านอาบน้ำกินข้าวแันวันนี้นอนเร็วบปาย เจเอา g, มือมาตีใจทำไมออมันมัน,ม,นมันเป็นฝันร้ายฝันร้ายมันเป็นฝันร้ายลืมตามไม่เจอลืมตามไม่เจอ,อ,อ อะไรกันพวกเธอห่าพวกยังไม่นอนกันอีกมามีมามีหนูหนูหนูจะไม่เข้าไม้นอนในห้องอีกแล้ววันนี้หนูคนนั้นับมามีได้ไหมใช่ใช่ไหมได้ไหมหนูขอร้องหนูขอร้องหนูคอร้องเลยนะพ่อมีนอนกันนอนกันวาวมีนะนะหนูนอนห้องนี้นะนะนะอะไรกันพวกเธอัวน่ามามีนะแจลูกฝนมันน่ากลัวมากเลย เขาทำไมเราฝันเรื่องเดียวกันละ่ะหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไวาาา้ไม่ไ้วไม่แล้วไม่ไแล้ววันนี้เราจะานอนไหมไปกการนอน เป็นไรอ่ะว้าถ่ายมาแล้ว